สวัสดีค่ะทุกคน อี พี นี้แพลวจะพาไปนั่งเรือชมต้นฉำฉา หรือจามจุรีกลางน้ำ ณ อุทยานแห่งชาติศรีลานนา จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โดยแพลวไปขึ้นเรือที่ท่าเรือโฮงชาฮักมีค่ะ แต่ว่าการจะนั่งเรือไปชมนั้น มีท่าเรือบริการอยู่ทั้งหมด เก้า ท่าค่ะ เดี๋ยวแพลวจะบอกรายละเอียดให้ฟังทีหลังค่ะ ว่ามีท่าเรืออะไรบ้าง ท่าเรือโฮงชาฮักมี ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ทางเข้าตั้งอยู่ริมถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ปากทางเข้าจะมีป้ายเขียนว่าโฮงชาฮักมีอยู่ค่ะ และมีร้านค้าอาคารสีชมพูตามในภาพเลยค่ะ แต่ว่าทางเข้าจะเป็นดินแดงลูกรังนะคะ ถ้ามาช่วงหน้าฝนอาจจะเละนิดนึง แต่คุณลุงไกด์เรือของแพรวบอกว่าถ้ามาหน้าฝนแล้วทางเละ เขามีรถออกมารับที่ปากทางอยู่ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ถ่ายเส้นทางเข้าไปท่าเรือให้ดูค่ะ ระยะทางเข้าไปประมาณ หกร้อย เมตรค่ะขับมาเจอสี่แยกตรงนี้ก็ให้ขับตรงขึ้นไปต่อค่ะ จากนั้นให้เลี้ยวขวาเข้าท่าเรือตรงนี้เลยค่ะ แล้วเลี้ยวซ้ายตรงนี้เพื่อเข้าไปหาที่จอดรถกันก่อนค่ะ มีห้องน้ำบริการตรงลานจอดรถก่อนขึ้นไปนั่งเรือ นอกจากจะมีท่าเรือแล้วยังมีคาเฟ่ชาออร์แกนิกด้วยค่ะ ใครสนใจแวะเข้าไปดูได้นะคะ นอกจากนี้ยังมีในส่วนของลานกางเต็นท์และห้องพักบริการด้วยค่ะ ใครสนใจจะนั่งเรือที่ท่าเรือโฮงชาฮักมี หรือใช้บริการส่วนอื่นๆของที่นี่ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก เก้า หก หก ห้า สาม ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปนั่งเรือเพื่อเดินทางไปชมต้นฉำฉากลางน้ำกันเลยดีกว่าค่ะ แนะนำว่าให้ติดพวกร่ม หมวก หรือแว่นกันแดดมาด้วยก็ดีนะคะ ที่เรือจะมีเสื้อชูชีพให้เราใส่ค่ะ พร้อมแล้วออกเดินทางกันเลยค่ะ วันนี้ไกด์เรือนำเที่ยวของเราชื่อว่าคุณลุงชนค่ะ ระหว่างที่นั่งเรือเข้าไป เดี๋ยวแพรจะเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับการล่องเรือชมต้นฉำฉาให้ฟังค่ะ ท่าเรือสำหรับการนั่งเรือไปชมนั้นมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองฝั่ง ฝั่งที่หนึ่งคือท่าเรือฝั่งอำเภอแม่แตง ขึ้นที่อุทยานแห่งชาติศรีลานนา ฝั่งเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชล ฝั่งนี้ท่าเรือจะเริ่มต้นที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท นั่งได้ สองถึงสาม คน และ สองพันห้าร้อย บาท นั่งได้ สี่ถึงแปด คน ถ้าใครขึ้นเรือที่ฝั่งอุทยาน ระยะทางในการนั่งเรือจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง กิโลเมตร เดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ซึ่งถ้าไปทางฝั่งอุทยานก็จะมีค่าเข้าในส่วนของคนและรถเพิ่มด้วยค่ะ อัตราค่าบริการดังนี้ ถ้าใครสนใจขึ้นเรือทางฝั่งอำเภอแม่แตงที่อุทยานแห่งชาติศรีลานนา สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด หนึ่ง แปด ห้า หก เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ หก เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สอง สอง หก แปด สอง ห้า เก้า หก หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกับทางอุทยานโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ ห้า สาม สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า หรือดูรูปและรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ของอุทยาน พิมพ์ค้นหาตามนี้เลยค่ะ และสำหรับท่าเรือฝั่งที่สองคือฝั่งอำเภอพร้าว ฝั่งนี้ท่าเรือจะเริ่มต้นที่ เจ็ดร้อย บาท นั่งได้ สองถึงสาม คน ถ้าใครขึ้นเรือที่ฝั่งอำเภอพร้าว ระยะทางในการนั่งเรือจะอยู่ที่ประมาณ สี่ กิโลเมตร เดินทางประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ฝั่งนี้ระยะทางและเวลาจะสั้นกว่า ค่าเรือก็เลยถูกกว่าค่ะ ท่าเรือฝั่งอำเภอพร้าว จะเป็นท่าเรือที่มีการดำเนินการในรูปแบบไกด์เรือนำเที่ยวท้องถิ่นชุมชนและกลุ่มวิสาหกิจ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด แปด ท่า ที่ได้รับการอนุญาตจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแล้วค่ะ ข้อมูลท่าเรือทั้ง แปด ท่ามีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ท่าเรือโฮงชาฮักมี เป็นท่าเรือที่แพรวมาขึ้นในวันนี้ค่ะ สอง ท่าเรือผาแดงแคมปิ้ง สาม ท่าเรือแม่ปังแคมปิ้ง สี่ ท่าเรือต้นขี้เหล็ก ห้า ท่าเรือภูผาแดงโฮมสเตย์ หก ท่าเรือลานกางเต็นท์รุ่งฟ้าสุมาอี้ เจ็ด ท่าเรือในสวน และ แปด ท่าเรือแม่แพง ใครสนใจขึ้นเรือที่ท่าเรือไหน สามารถติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์ที่แพรวลงไว้เลยค่ะ แนะนำว่าให้โทรจองคิวเรือก่อนสักประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงก็ดีค่ะ แต่ถ้าใครมาเที่ยวช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดยาว แนะนำว่าอาจจะต้องโทรจองล่วงหน้านานกว่านั้นนิดนึงค่ะ จะได้เป็นการ confirm เรือไปในตัวด้วยค่ะว่าคิวว่างไหม เพราะถ้า walk in ไปที่ท่าเรือเลย เรืออาจจะไม่ว่าง ทำให้เราต้องรอคิว อาจจะเสียเวลาเพิ่มขึ้นได้ค่ะ ในส่วนฤดูการท่องเที่ยวนั่งเรือชมต้นฉำฉากลางน้ำ ทางอุทยานเปิดให้เที่ยวได้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนมีนาคม และปิดท่องเที่ยวในช่วงฤดูไฟป่าหมอกควัน ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงพฤษภาคม แต่ทั้งนี้ช่วงเวลาเปิดปิดอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ในแต่ละปี ใครสนใจไปเที่ยวตอนไหนก็เช็คข้อมูลกับท่าเรือหรือทางอุทยานอีกทีนะคะ ถ้าเราขึ้นเรือมาทางฝั่งอำเภอพร้าว หลังจากนั่งได้มาประมาณครึ่งทาง เราจะเจอด่านเก็บเงินทางน้ำของอุทยานค่ะ ถ้าขึ้นเรือฝั่งนี้เราจะจ่ายเฉพาะค่าเข้าของคนเพิ่มค่ะ ค่าเข้าของคนราคาเดียวกับที่แพรวลงให้ดูตอนช่วงต้นๆของคลิปค่ะ อย่าลืมเตรียมเงินสดมาจ่ายกันด้วยนะคะ จ่ายเงินเสร็จแล้วเดินทางกันต่อเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้มาเที่ยวนั่งเรือชมต้นฉำฉากลางน้ำในช่วงฤดูหนาว และอยากสัมผัสหมอกยามเช้าที่ลอยต่ำปกคลุมต้นฉำฉา แนะนำให้มานั่งเรือตั้งแต่ช่วงเช้าๆค่ะ จากที่สอบถามคุณลุงชนไกด์นำเที่ยวของเรา คุณลุงบอกว่าเที่ยวแรกเนี่ยเปิดบริการตั้งแต่ประมาณหกโมงเช้า แล้วก็มีอีกช่วงเวลาที่สวยๆ ก็คือช่วงเย็นที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าค่ะ ซึ่งเที่ยวสุดท้ายคุณลุงบอกว่าอยู่ที่ประมาณห้าโมงครึ่งค่ะ แต่อันนี้จะเป็นข้อมูลเวลาของทางฝั่งท่าเรืออำเภอพร้าวนะคะ ส่วนของทางฝั่งท่าเรือเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชลฝั่งอุทยานแพรวไม่แน่ใจเวลาค่ะ ถ้าใครจะไปขึ้นเรือฝั่งนั้น แนะนำโทรเช็คอีกทีนะคะ แล้วก็ในคลิปของแพรวนี้นะคะ แพรวเดินทางเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกแปด ไปช่วงประมาณ เก้าโมงเช้าค่ะ แล้วก็นอกจากจะนั่งเรือไปชมต้นฉำฉา ยังสามารถนั่งเรือเพื่อไปเดินขึ้นเขาจุดชมวิวผาแดงได้ค่ะ ถ้านั่งเรือไปชมต้นฉำฉาอย่างเดียว เจ็ดร้อย บาท ถ้านั่งเรือไปเดินขึ้นเขาจุดชมวิวผาแดงอย่างเดียว หนึ่งพัน บาท ถ้าจะไปชมต้นฉำฉาและเดินขึ้นเขาจุดชมวิวผาแดงด้วย ค่าเรือจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ โปรดเช็คอีกทีนะคะ เส้นทางขึ้นเขาคุณลุงชนบอกว่าไปกลับประมาณ สาม กิโลเมตรค่ะ ถ้าใครสนใจเดินขึ้นเขาจุดชมวิวผาแดง ลองสอบถามข้อมูลกับทางท่าเรือหรืออุทยานเพิ่มนะคะ เริ่มมองเห็นต้นฉำฉากลางน้ำแล้วค่ะ ได้เวลาเดินทางกลับกันแล้วค่ะ กลับมาถึงท่าเรือเรียบร้อยค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ